แนะนำร้านค้าส่งทุเรียนอ๊อดออยที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ร้านค้าส่งทุเรียนอ๊อดออยมีประวัติความเป็นมายังไง มีสินค้าและบริการอะไรบ้าง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ ก็คือร้านอ๊อดออยใช่ไหมครับชื่อร้านเดี๋ยวขออนุญาต จิบเสียบนิดนึงครับก็คือเป็น
ปิดไมค์เลยค่ะ
พี่ออสกับพี่ออย
ค่ะ
นะครับเป็นเอ่อแผงแผงใน เอ่อตลาดสี่มุมเมืองเปิด
สี่ สี่เมืองราชบุรี
เออสี่ตลาดตลาดศรีเมืองเปิดมานานแล้วครับเนี่ย
เปิดมานานไหมก็ทำมาตั้งแต่รุ่นเตี่ยแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มารุ่นเรา รุ่นเราก็เปิดประมาณประมาณสักเจ็ดแปดปี ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ารุ่นเตี่ยก็เป็นยี่สิบปี
ก็คือตลาดนี่คือตั้งมานานนะครับตลาดศรีเมืองเนี่ย
ตลาดศรีเมืองเราอยู่มานานนานมากเนาะเท่าไหร่ นานมากศรีเมืองเนี่ยกี่ปี
ตลาดศรีเมือง
ตลาดศรีเมืองเนี่ย
คือคือรุ่นเตี่ยก็คือขายที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่สมัยนั้นมันจะเป็นดินแดงอยู่เลยนะ
อ๋อ
เป็นดินลูกรังอยู่เลยอะแล้วแบบต้องจอดท้ายรถแล้วก็กางร่มเอาอะ
รอ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
คือเก่าแก่ตอนนั้นเลย
รออ๋อ
อืม ใช่ แต่เตี่ยก็เลิกไปนานแล้ว
อ๋อก็คราวนี้เป็นรุ่นรุ่นรุ่นลูกอันนี้คือลูกใช่ไหมรุ่นลูกนะครับโอเคทีนี้เอ่อสถานการณ์ตอนนี้ก็คือวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับก็คือจะสอบถามว่า เอ่อทุเรียนตอนนี้ออกมายังครับ
อืมตอนนี้มันเป็นรุ่นที่สองทยอยออกมาเรื่อยๆ
อ่า
รุ่นแรกหมดแล้ว ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นทุเรียนของที่ไหนครับที่ที่เรา
ของจันทบุรีภาคตะวันออก
จันทบุรีใช่ไหมฮะอ๋อก็คืออันนี้คือเป็นรุ่นที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วที่ราชบุรีไม่มีทุเรียนเหรอครับ
อืมถ้าตอนนี้ที่ที่นำเข้าเลยที่ร้านเลยก็คือจะทุกสายพันธุ์จะมีชะนี
ไม่
พวงมณีฮะ
ไม่หมายถึงว่าที่ราชบุรีเนี่ยมีเขาปลูกทุเรียนไหมครับ
เอ่อจะมีทางสวนผึ้ง
มีใช่ไหม
สวนผึ้งปากท่อ
อ๋อ
ประมาณนั้น
เอาแต่เขาไม่เอามาขายให้เราบ้างเหรอ
มันน่าจะเป็นด้วยความว่าราคาด้วยเพราะว่าเขาจะ
อ่า
มันจำนวนน้อย
อ๋อ
อ่าแล้วก็ราคาเขาก็จะเหมือนขายเองได้ราคากว่า
อ๋อคราวนี้เราถ้างั้นก็คือ เราก็เลยต้องไปเอารับทันจันทร์ทันจันทร์มันเยอะใช่ไหม
เรา เราจะทำทุเรียนทั้งปีก็คือตั้งแต่ภาคตะวันออกยันภาคใต้
อ๋อ รับหมดเลย
รับหมดเลยใช่ค่ะขายทั้งปีคือถ้ามาที่ตลาดศรีเมืองอะเราก็คือ
อ๋อ ตลอดปี
ขายที่เนี่ยตลอดทั้งปีทั้งเป็นค้าส่งแล้วก็ค้าปลีก
อ่า อ๋อโอเค
ค่ะ ทุเรียนภาคของที่เนี่ยเราเริ่มเข้าเมื่อวันของจันทร์เนาะเรามาประมาณที่ยี่สิบยี่สิบกว่าๆ
อืม
ของมีนานะเริ่มเริ่มทยอยเข้ามาเป็นเบญจพรรณ
ตอนแรก เออตอนแรกขาย
ใช่
ของของใต้ใช่ไหม
ของใต้ค่ะ
ของใต้ก่อนแล้วก็ค่อยมาจันทร์
ต้อง
เออใช่ไหมอ๋อเบญจพรรณเบญจพรรณมันร้อยวันสุกไง
อืม
ถ้าถ้าถ้าหมอนทองมันร้อยยี่ร้อยยี่สิบมันก็จะมาทีหลัง
ใช่ ยี่สิบวัน ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็พวกสายพันธุ์พวกนี้มันจะปลูกปลูกไล่ๆกันแหละพร้อมๆกันแหละ
อ๋อ
อืม
มีก้านยาวไหมฮะ
แต่ ก้านยาวมีนะแต่ก้าน
<laughs> มีไหม ไหน
ก้านยาว
มีก้านยาวไหม
ก้านยาวเราไปไหนแล้ว
วันนั้น วันนั้นไปไปจันทร์มันไปกินก้านยาวติดใจ
นี่ ก้านยาวเราเหลือเราเหลือแต่เป็นเป็นเนื้อสุกนิ่มแล้วนี่เราก็จะขายในราคาไม่แรง
รอ อ๋อลูกเล็ก อ๋อ อ๋อลูกเล็กโอ้ยก้านยาวเออก้านยาวมีก้านยาวเว้ย
นี่ไง นี่ไง
โอ้ย ก้านยาวแต่เอ้ย
แต่อันนี้จะสุกนิ่มหน่อยนะ อันนี้จะนิ่มไปปะ
เออ
เนื้อมันจะนิ่มไปไงเพราะว่ามันแตกแล้ว <laughs> อันนี้
อุ้ย ผมชอบเลยนะเนี่ย เอาเอาเอา เอาครับ
อ่ะลองดู
หาชิมเลยฮะลองกินเลย
ไม่รู้ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตัดอันนี้ตัดได้ใช่ปะ เออลูกนี้สุกนิ่มไป
มันไอ้นี่ใช่ไหมมันมันมันจะมันออกเน่าๆแล้ว
สุกนิ่ม ไม่ไม่ไม่พี่พี่จะลองดูก้านยาว
มันมันสุกแล้ว อ๋อแล้ว
สุกสุกลองดูลูกที่มันสุกพอดีดิ แข็งดิบ ดิบดิบดิบไปไหม
ดิบ พอดีอ๋อ นี่ครับก้านก้านยาวเออเพราะว่ามันออกยากมาก
ก็ออยบอกแล้วมันห่ามันกินไม่อร่อย
ออกยาก
ก้านห่ามันมันจะกลมๆ
อืม
แต่จริงๆก้านยาวแบบนี้นะ
ครับ
ก้านยาวแบบเนี้ย
อ่า
เอ่อถ้าคนกินเป็นนะจะบอกว่าเปลือกบางมาก
อ่า
ก้านยาวลักษณะเขาเขาจะเรียกว่าก้านยาวพวงก็คือเวลามันโตมันจะมาเป็นพวงๆเยอะๆหลายๆลูกอ่ะอันนี้เราคือจะได้ลักษณะคือเปลือกบาง
อ่า ครับ
แต่อ่าถ้าเป็นก้านยาวอีกแบบหนึ่งอ่ะเขาจะเรียกก้านยาวอะไรนะจำสายพันธุ์ไม่ได้แล้วอันนั้นเปลือกเขาจะหนาหน่อยเปลือกอารมณ์หนาคล้ายๆพวงมณีแต่อันเนี้ยจริงๆอร่อย
อ่า อ๋อ อ่า อันนี้ก็จะจะจัดว่าเป็นเบญจพรรณใช่ไหมถ้าก้านก้านก้านยาวเนี่ย
กินอร่อย เบญจพรรณหมดเลยค่ะ เบญจพรรณหมดเลยพวกตระกูลชะนีพวงมณีกระดุม
อ่า
อ่านกกระจิบนกกระเอ่อ นกกระจิบแล้วก็นกหยิบ
อ่า เบญจพรรณ
อ่ะใช่ค่ะเบญจพรรณ
ก็คือลูกมันจะเล็ก
พวก ใช่เม็ดในยายปางพวกดาวกระจายพวกอะไรเงี้ยคือเบญจพรรณหมดเลย
ลูกเล็กแล้วก็ อ๋อเออมีมีมีเม็ดเม็ดนายปางด้วยใช่ไหมฮะมีไหม
ไม่มี ไม่มีตลาดเราไม่ตลาดเราไม่รองรับพอตลาดเราไม่นิยม
เอาไม่มี <laughs> อ๋อ อ่า นี่นะได้เปล่า ได้เปล่า ได้นะ จะได้
ได้อยู่ได้อยู่
จะได้กินโชว์
<laughs>
<laughs> กินโชว์ไปเลย เนื้อโอเคเปล่า
เนื้อจะแข็งเลยนะ ทำห่ามหน่อย
อ๋อเนื้อหามหาม
เนื้อจะห่ามหน่อยมันต้องให้สุกกว่านี้
หาม หามเนาะ
แกะไม่ออกพี่เขาแกะไม่ออกเละแล้วเนี่ย
เออ จะเละละ
ออสเอาพี่ออสแกะให้หน่อย
ทำไงอะ
ต้องใช้มีดหน่อยหนึ่งเห็นไหมเปลือกเขาจะบางมากก้านยาวพวกเนี้ยแล้วเนื้อดูภูเขาสิ
อืม อ๋อ เออ
ใช่
เปลือกบาง อ่านี่ นี่ครับ ก้านยาว เมืองจันทร์นะครับนี่ มาได้กินที่ราชบุรี ไม่จันทร์ไม่ได้กินนะครับมากินที่ราชบุรีนั่นแหละ นี่ ดูโหนะครับดูนะ เนื้อ อืมหวานเจี๊ยบ สุดยอด
อ๋อหานกให้เขาสักลูกดิ
สุดยอด
ฮะ
อืมนี่ครับ อืม วันนี้เมื่อวาสนากินก้านยาวครับอืมชั้นหนึ่ง
เนื้อมันอันนี้ไหมคะ
ชั้นหนึ่งเลยครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวไปต่อ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะก็ถามนิดนึงอันนี้เห็นไม่เหมือนชาวบ้านเลยไม่เหมือนร้านไหนเลยครับมีของอย่างอื่นขายด้วย
หื อ๋อพี่ออสอันนี้ให้พี่เขาหน่อย
<laughs> นะนี่
อันอันนี้เหรอ
อืมมีอุปกรณ์อุปกรณ์เหรอฮะ
อันนี้เพราะว่า ใช้อุปกรณ์สำหรับแม่ค้าโดยตรง
อ๋อก็คือเราขายแม่ค้า
ขายพวกแม่ค้าเวลามาพี่มีไม้เคาะไม้มีดไม้ถุงมือไว้แล้วมีพร้อมครบเลย
อืม อ๋อ มีครบเลยก็คือไปไปทำอาชีพสร้างทำอาชีพได้เลย
น้ำยามี <laughs>
นะครับมีนี่ไม้เคาะก็มี
ค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับมีมีสอนเคาะไอ้ด้วยไหม สอน
สอนเคาะไหมเหรอ
สอนเคาะไหม
ยากมากเลยนะ
ฮะ
ที่ต้องมาเรียนรู้สักเดือนหนึ่งอ่ะเออต้องมาทำงานที่ร้านเดือนหนึ่งอ่ะเออ
เหรอ เออ นะครับมีไม้เคาะนะครับแล้วก็มีมีดนี่มีมีดนะครับมีด แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ที่เอ่อครับครับ
ค่ะ น้ำยา
น้ำยาให้สุกนะครับ
บ่มสุกใช่
ถุงมือนะครับโอ้โหครบเลยมีผู้กันด้วยเหรอเนี่ย
ผู้กันใช่แต่ผู้กันขายดีหมดแล้ว
ผู้กัน หมดแล้วนะครับ
ผู้กันขายดีกว่า
โอ้
เดี๋ยวมาใหม่ผู้กันรอ
ครบ เออครบเลยนะครับนี่ก็คือ สำหรับทำอาชีพสร้างอาชีพได้เลย นะครับอ่า
นกอันนี้ลองให้ชิมนก
เมื่อกี้เมื่อกี้ทำไมนะ
นกกระจิบ
นกกระจิบนะครับอ๋อนกกระจิบ อืม อ่า แล้วทีนี้ลูกค้าเราก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วค่ะแต่แต่ปีกก็คือน้อย
แล้ว ถ้าปีกเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยอืมมีประมาณนี้
มีแค่นี้เลย
เราจะเอาลูกสวยๆส่งแล้วก็อันไหนไม่เหลือไม่สวยเราก็จะมาขายในราคาถูกลงให้สำหรับคนกินอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ เป็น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 
ขายยก
แม่ค้าแบบขับกระบะมาไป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 เปิดไปเปิด
ใช่แม่ค้าพวกตลาดนัดหรือแม่ค้าพวกที่เขาไปแกะเนื้อขายอะไรเงี้ยพี่
อ๋อครับผมอ่าอ่าอ่า
อืม ห้ามได้อันอันนี้อันให้ลองเทสแบบเนื้อกรอบนอกนุ่มในของของนกเอาลองพี่เขาชิมแกะออกมาจากเนื้อเลย
อืม อ๋อนี่อีกอีกสีหนึ่งเลยนะครับนี่ ดูให้ดูนะคนละสีกันเลยนี่ครับอันนี้สีหนึ่ง อันนี้แบบ อีกสีหนึ่ง
ถ้าเนื้อเขาจะออกส้มๆกว่าแต่ถ้าสุกเนื้อเขาจะส้มกว่านี้อันนี้มันแข็งไป
ดูเลย อันนี้นกกระจิบใช่ไหม เออนี่ครับดูนะ นกกระจิบอันนี้ เอ่อก้านยาวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองนกกระจิบดูนะครับนี่ อือ อ่า ฮะตากล้องก็ชอบใช่ไหม ตากล้องก็ชอบอ่ะ อึ๊บโอเค อืมแข็งโป๊กแข็ง <laughs> อันนี้ตากล้องชอบนะอย่างเงี้ยนะครับ ห่ามเขาเรียกห่ามอย่างเงี้ยนะ กรอบ อืมเอาเด็กมาเด็กชิมมะเอาเด็กชิมอ่ะ เอาเด็กชิมกรอบอันนี้กรอบ กรอบไหม เออกรอบนอกนุ่มใน <laughs> นะครับอันนี้กรอบนะอ่ะ
แข็งอันนี้มันจะแข็งไป
อันนี้ตากล้องชอบอ่ะให้ตากล้อง
พี่ออส มันมันจะแข็งไปจริงๆมันต้องให้สุกกว่านี้เดี๋ยวนะคนคนกิดเหมือนเพิ่งเคยทำงานยังไงไม่รู้เลยอะอาออสเนี่ย
มันไม่กิน อืม <laughs>
คือด้วยด้วยเนี่ยที่เหตุผลให้พี่ฟังว่า
อืม
เนี่ยถ้าเราพวกอันเนี้ยเราไม่บ่มน้ำยาใช่ไหมเวลาเขาสุกอะเม็ดเนี้ยจะนิ่มกว่าเม็ดโน้น
อืม
อันเนี้ยคือเหตุผลคือถ้าเราไม่เร่งเขาเนี่ยเขาจะสุกแบบไม่เสมอกัน
อ๋อ ครับ อืม
อันนี้มันจะแข็งแต่ความจริงมันต้องกินให้เนื้อพอดีกินแล้วมันจะหวานมันมากแต่ว่าอันนี้แข็งไป
อืม อืม
เพราะว่าทุเรียนมันเพิ่งเข้าด้วยแหละมันก็เลยเริ่มมีเสียงสุกแต่ความจริงมันต้องกินพรุ่งนี้กำลังอร่อย
อืม อืม แล้วตะกร้าได้ด้วยไหมครับหรือว่าได้ไปแต่ทุเรียน
ฮะ
ถ้าเกิดซื้อยกเขาว่าซื้อยกตะกร้าเนี่ย
ตะกร้าเหรอ ถ้าตะกร้า
ยกยกตะกร้าได้ตะกร้าด้วยไหมหรือว่าทุเรียน
ตะกร้าตะกร้าเอ่อใบละร้อยห้าสิบบาท <laughs> แถมชื่อร้านไปด้วยแต่
<laughs> อ๋อมีชื่อร้านติดด้วยใช่ไหมฮะ
เออแต่ถ้าเกิดเอามาคืนเราก็คืนเงินให้
อ๋อ อืม
น้องเดี๋ยวลองกินลูกอร่อยอีกทีนึงอันนี้แข็งไปค่ะ
เพราะว่า อืม ก็คือคำว่ายกตะกร้าก็คืออย่างน้อยห้าสิบโล
ขั้นต่ำห้าสิบโล
ใช่ไหมฮะห้าสิบโลอืม อืม
แบงค์แบงค์
เอาไปไป อ่า โอเคนะครับก็
ค่ะ ได้
เอ่อ มี มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ถ้าอ่าถ้าฝากก็คือ
เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นล็อกล็อกมันเป็นล็อกไหมฮะเป็นล็อกไหม
ลืม <laughs> เป็นล็อกค่ะเป็นอาคาร
คือ คือถ้าเกิดทุเรียนเนี่ยต้องอยู่อาคารหนึ่งถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อาคารหนึ่งมันจะมีทุที่ผมเห็นป้ายก็คือมีทุเรียน
ส้มโอมะม่วงแตงโม
มะม่วง ส้มโออ๋อ
แตงโมอยู่ฝั่งโน้น
อ่าก็คือถ้าเกิดจะมาซื้อทุเรียนต้องมาอาคารหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
มันอยู่ตรงไหนโซนไหนครับอาคารหนึ่งเนี่ย
เอ่อถ้าอาคารหนึ่งก็คือเข้ามาจากไฟแดง
ครับ
ไฟแดงขับตรงเข้ามาใช่ไหมคะจะอยู่
มันมีหลายประตูนะตอนแรกผมเข้ามาประตูนู้นอันนี้อันนี้ประตูอะไรฮะ
อันนี้ อันนี้ประตูหนึ่ง
ประตูหนึ่งใช่ไหม
อันนี้ประตูหนึ่งค่ะ
ประตูหนึ่ง
ถ้าเข้าประตูหนึ่งเข้ามาปุ๊บก็ขับเข้ามาประมาณสักร้อยเมตรจะอยู่ซ้ายมือค่ะขับเข้ามาก็จะเจอเลย
ถึงเลยซ้ายมือเลย อ่าแล้วคราวนี้มันเป็นล็อกล็อกอะฮะ
ค่ะ เป็นล็อกค่ะอ่าล็อกของเราจะอยู่ล็อกดี
อันนี้ อ่า
สิบเจ็ด ดี สิบเจ็ด ถึง ดี สิบสี่ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ดี
ดี สิบเจ็ด
ดีสิบเจ็ดเอาหนึ่งถ่าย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 
ค่ะ ถึงดี สิบสี่
ดีสิบเจ็ด สิบหก เดี๋ยวนะดีดีสิบเจ็ดดีสิบหกดีสิบห้าดีสิบสี่โอ้โหสี่
สี่ล็อก
หนึ่งสองสี่ล็อกเลย
ใช่ค่ะ
โอ้นะครับก็เป็นร้านใหญ่นะครับ
ค่ะ
เออแล้ว เอ่อเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ฮะ
ยี่สิบสี่ อ่ะค่ะ
แข่งกับเซเว่นเลย
ใช่แข่งกับเซเว่นมี ยี่สิบสี่ เลยมาตอนไหนก็ได้ ก็คือเข้ามามีคนขายใช่ค่ะ
มีมีคนอยู่ตลอด
มีคนขายมีคนอยู่ตลอด
โห
ใช่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันจะมีพวกเมืองกาญ
อ่า
พวกเมืองกาญที่เขาอ่ะเอ่อ
อืม
สะดวกมากลางคืน ซื้อกลางคืนเพื่อไปขายเช้าอย่างเงี้ยบางทีมาไม่ทัน
ครับ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ที่นี่เราก็จะเริ่มขาย ยี่สิบสี่ ถ้าเป็นหน้าฤดูกาลนะ ฤดูกาลที่เป็นหน้าทุเรียนภาคตะวันออกกับภาคใต้อะค่ะ อ่าก็คือเขาจะมากันอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าเอ่อถึงเวลาที่ไม่ใช่หน้าฤดูกาลเราก็จะขายแค่ช่วงเช้า
อ๋อ
ก็คือตีสี่จนถึงสี่ทุ่ม
อ๋อ
ค่ะแต่ก็คือถ้ามาถ้าถ้าคิดว่าเอออยากซื้ออยากขายทุเรียนคือมาเจอเราแน่นอน
นั่ง อ่า
ค่ะเรามี
ครับ อืมแล้วมือใหม่นะฮะมือใหม่อยากว่าเดี๋ยวไม่เคยไม่เคยขายทุเรียนเลยมามีปรึกษาได้ไหมครับแบบว่า
อืม ได้ค่ะ
อืมเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดอยากขายก็คือเข้ามาหาเราบอกพี่หนูหนูขายนะเป็นใหม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแนะนำได้ไหมได้เราแนะนำให้แนะนำบอกให้อุปกรณ์ครบขายเราบอกเลยว่าเราเคาะให้ไปถึงปุ๊บคุณขายได้เลย
อ่า เออ มีอุปกรณ์ครบ อืม อ่า
ค่ะกำเงินมาอย่างเดียวได้ของออกไปขาย
อืม
รับประกันด้วยนะเรารับประกันทุกลูกก็คือถ้าเจอขาวเอามาคืนเราได้เลยค่ะ
ครับ อ่า อืมแล้วถ้าเกิดผมจะสมมติเอาเป็นเอาเป็นแบบว่าที่ที่ผมเห็นนะตามตามถนนใช่ไหมมันจะมีรถกระบะไปไปตั้งใช่ไหม
ค่ะ อืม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 
แล้วก็ขายทุเรียนอย่างเงี้ยแหละ
อือฮึ
ลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เอ่อถ้าที่ร้านโหเปิดร้านใหญ่นั่นน่ะร้าน
อันนั้นก็ใหญ่เหรอ
ใหญ่หรอไม่รู้สิ
กระบะเป็นกระบะคันหนึ่งอ่ะแล้วก็เปิดเปิดท้ายขายทุเรียน
เปิด ต้องถามพี่ว่าพี่
ตามถนน
พี่จะเปิดกระบะทั้งคันรถหรือพี่จะเปิดแค่น้อยหนึ่ง
อ๋อ
เออจะได้บอกงบถูกเออ
<laughs> อ๋อมันขึ้นมันขึ้นอยู่กับว่าว่า
ใช่
เอ่อ
ว่าอยากเปิดร้านใหญ่ร้านเล็กถูกต้องแต่ถ้าหากว่าระดับเนี้ยระดับเนี้ยมันก็ประมาณโลละร้อยยี่สิบยอดนี้ก็ประมาณแปดแปดเก้าพัน
จุทุเรียนเยอะแค่ไหนใช่ไหม เออ อ๋อแบบกระพันเออ
ใช่ก็เปิดได้แล้วจริงๆก็คือเราเริ่มขายตั้งแต่ห้าสิบโลใช่ไหมลูกค้ามาถึงเนี้ยบอกพี่หนูอ่าซื้อไม่เยอะนะเราก็ขั้นต่ำห้าสิบโล
เออเออเออ อ่า อ๋อก็ประมาณเริ่มต้นคือแปดเก้าพันประมาณนี้
ใช่ ประมาณนั้นบางทีก็ไม่ถึงห้าพันหกพันก็ได้แล้ว
อ๋อเออเออ อ๋อเนาะใครที่อยากจะทำแบบเสริมตอนแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยทำงานประจำไปด้วยแล้วเสาร์อาทิตย์มาขายทุเรียนก็มาได้เลยนะครับกำเงินมาแปดเก้าพันห้าพันนะครับก็ได้แล้วนะโอเค
อืม ได้ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฝากเป็นที่อยู่ติดต่อหรือว่าเบอร์ร้านหรือนะฮะครับผม
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจค่ะโทรมาเบอร์ที่เอ่อเบอร์เบอร์โทร
ครับ
ศูนย์หกสี่
อ่า
อ่าเก้าเก้าศูนย์สามแปดสองสี่
ครับ อ่านะครับพี่ออสกับพี่ออย
ค่ะ แล้วก็หรือไม่ add ไลน์มาก่อนก็ได้ถ้าอยากอยากถามอยากเห็นของก็คือ
ครับ
add ไอ ดี ไลน์ศูนย์อ่
อ่า
หกสี่เก้าเก้าศูนย์สามแปดสองสี่
อ่า อ๋อหมายถึงว่าไลน์ส่งรูปส่งอะไรอย่างนี้
ไลน์ใช่บางทีพี่หนูอยากเห็นว่ามีอันไหนราคาเท่าไหร่เราอัปเดตในไลน์ให้เลยใช่ถ้าเป็นลูกค้าอยากรู้พี่มีอะไรมีอะไรเงี้ยเราก็อยากดูรูปก่อนได้ไหมได้ส่งให้ดู
อ๋อโอเค อ่านะครับโอเคอันนี้ก็คือร้าน
อ๊อดออย
เอ่อ อ๊อดออยนะครับที่
ค่ะตลาดศรีเมืองราชบุรี
ครับผมอย่างนี้ก็ขอบคุณพี่ออยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนนะครับอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ